ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หลังโรงเรียนนะคะ ก็จะมารีวิวเป็นของจาก FC กันนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเพื่อนเราอยากมาออกกล้องด้วยนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะเราต้องใช้หูฟังนะ เพราะว่าเสียงมันดังมากนะคะ อ่า มี channel ไหมคะ
เออกำลังจะสร้างอ่ะ
มีมีชื่อแนวคิดเอาไว้ไหมคะ
ก็ยังคิดไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนเรานะคะ มายืนนั่งยิ้มที่หน้ากล้องอยู่ โอเคก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ อ่ะ แล้วคุณเพื่อนมานั่งทำอะไรดีคะ นี่เลยคือแบบว่ามีเป็นเขียนว่า Mango Tea กล่องนี่แบบสวยงามมาก แล้วก็ผูกโบมาให้ด้วยนะคะ เราแกะโบแล้วอ่ะบีบสกุชี่ไป นี่เป็นสินค้าตัวอย่างนะคะ ไม่ใช่ของลูกค้านะคะอาบีบสกุชี่โชว์กล้องไป นี่นะคะ มันโอ้ตัวนี้เปิดได้ อ้า อันนี้มีเป็นเงินค่าของที่พี่เขาสั่งเรามานะคะ เดี๋ยวนะ โอ้ ยัดเงินมาในนี้เลย แล้วก็มีเป็นของ FC อยู่ข้างในนะคะ ค่ะเราเอาเงินออกหมดแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลย จะมีเป็นกระดาษมานะคะ จะมีเป็นกระดาษนะคะ เดี๋ยวเราน่าจะเป็นโน้ตนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันเลย อ๋อ นี่วาดรูปมาให้นะคะ เป็นหุย วาดรูปสวยมากๆเลยนะคะ นี่ พี่เขาวาดรูปมาให้นะเฮ้ยคือพี่เขาวาดรูปสวยมาก สวยมากอ่ะเออ ดูดิ แล้วก็มีลายเซ็นพี่เขาด้วยนะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า มีอะไรบ้าง นี่นะคะจะมีเป็นโน้ตนะคะ อุ้ยใส่กระดาษโน้ตมาด้วย เขียนว่า สวัสดีจ้า พี่ชื่อพิมพ์นะ เอายางลบปั้นได้ไปให้หวังว่าจะคงจะชอบนะ แล้วก็พิมพ์ นี่นะคะ น่ารักมาก โอเค ก็เดี๋ยวมาดูของกันเลย คือพี่เขาพับดาวมาให้ด้วยนะคะ ก็มีเป็นอุชเดี๋ยวนะ นี่ค่ะอุ้ยด้านล่างลองลองใช้เออเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร เป็นเหมือน แบบไหม ไม่ใช่ไหมดิน่าช่างเถอะเป็นพวกได้นะคะ ก็จะมีเป็น นี่เลยค่ะ พี่เขาบอกว่ามันคือยางลบปั้นได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่เป็นสีฟ้านะคะ โอ้ยเล็บเราดำจัง นี่นะคะ ด้านหลัง โอเค ชึบ โอ้ เปิดไม่ออก เปิด อ่า โอเคนี่ อ๋อ มันติดสกอตเทปมาหุย กลิ่น กลิ่น ลองดมดิ กลิ่นมันหอมนะคะ นี่เลย เป็นยางลบนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาก่อนนะ เหมือน เหมือนมัน อ๋อ นี่มันยืดได้ด้วย เหมือนสลามเลย โอเคค่ะ ก็นี่นะคะ แกะออกมาแล้วชึบ เป็นเราเคยเล่นอยู่นะคะ มันจะเป็นเหมือนอย่างลบนะคะ แล้วมันก็แบบเอามานวด คือมันลบกระดาษได้จริง ๆนะคะ แล้วก็เอามานวด มันเหมือนสลามมันเหมือนดินเบานะอันเนี้ย แล้วมันลบได้ด้วยนะคะ เจ๋งมาก เป็นสีฟ้านะคะ มันยืดได้ด้วยนะ นี่นะคะก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับของจาก FC นะคะ เก็บก่อน ค่ะ อึชโอ้ว่าเลยอะคือแบบ อ้า ดาวหล่น เดี๋ยวเราก็จะเก็บละคือมันสวยมาก ๆ เลยนะคะ กล่อง แล้วก็กระดาษว่าสวยมากสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ พูดสิว่าโปรโมทช่อง Nonny dot com ด้วยนะคะ <laughs> บอกว่าอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Nonny dot com ด้วยนะคะ
เออ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe อะไรอย่างเงี้ยให้นนนี่ด้วยนะคะจะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย